สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นวัน ลอยกระทงประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทางโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงเราก็ทำกระทงสวยงามเข้าประกวดนะครับทุกๆปี แล้วก็เด็กๆนักเรียนก็จะมารวมกัน ทำกระทงรวมกันอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะ นำไปลอยหลังโรงเรียนทุกๆปีเช่นกันนะครับ มาดูฝีไม้ลายมือของคน ของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ที่ทำกระทง อันนี้ของ ไหนต้นยางต้นยางไหน โอ้กำลังเริ่มทำเอา ตามสภาพนะครับ ไหนโอโซนเจ้าของไหน อันนี้เขาเรียกกระทงอะไรนี่ โอกระทงเรือ ไหนไอชิไอชิกระทงเธอล่ะโอ้ สวยงามครับสวยงาม อันนี้ทำอะไรนี่
กระทงครับ
กระทงอะไรแบบนี้
กระทงผ้าป่า
อ้าวแล้วมันจะลอยได้ไหมนี่
ได้ครับ
เอารอดูรอดูของเธอล่ะ ไหนกระทงเรือยกขึ้นมาดูหน่อยสิกระทงเรือเป็นไง โอ้ความคิดสร้างสรรค์นะครับแปลกๆ เอามาดูฝั่งนี้ครับมาดู ไหนอังเปากระทงเธอ โอ้ ไอเดียเจ๋งนะครับนี่รูปแบบอะไรตัวนี้ ทำไปเรื่อยๆบ่ ไหนล่ะนายโชค โอ้ เอากำลังเริ่มก็มีนะครับ เออเดี๋ยวครูไปเดี๋ยวครูไป อะไร อะไร ฮะ โอ้ยเอาตัวเล็กนะพอแล้วทำเลยทำเลย กรรไกรเดี๋ยวไปขอกับคุณครูออนหน่อยสิมีเหลือไหมไปดูสิ อืม อ่าตรงนี้นะครับมัธยมก็ประดิษฐ์ประดอยไป ไหนของเออบางคนก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่
อันนี้มาให้
เออเดี๋ยวครูไปตัดให้เดี๋ยวครูไปตัดให้
ไม่หนูจะตัดเอง
อ่ามาดูกระทงของประถมประถมนี่ ไหนดูสิ
วัตถุลูกกระสุน
อันนี้อะไรนี่กระทงอะไรนี่
กล้องบรรจุลูกกระสุนครับ
โอ้ย มันจะลอยได้ไหมนี่เฮ้ยกระทงนี่ดิ
ก็ล้มลงดิครับ
ไหนของเธออันนี้ ไหนดูสิ โอ้เอาเห็นไหมเนี่ย ยังไม่ทันไรเลย
ผมงอไปเลย
ว่าแล้ว
ยังเหลือยังเหลือ อย่าอย่า
เอามาดูทางนี้ทางนี้ไหนไหนของเธอทำมาจากบ้านหรือเปล่าดิ ฮะ
นี่ครับผมทำช่วยเพื่อนครับ
ไหน โอ้ อันนี้ทำมาจากบ้านวะนี่ โอ้มีจากบ้านก็มีไหนไหนไหน โอ้นี่
นี่ไง
โอ้ อ่าอันนี้กำลังประดิษฐ์นะครับ ไหนไอเดียจะทำอะไรนี่กระทงอะไรนี่ไอเดียฮะ ยังไม่รู้อุ้ยไม่รู้เลยว่าจะทำรูปแบบไหน ไหนไหนออม โอ้ กระทงมีหลังคา แม่ออกแบบกันมี
ประเทศไทย
ไหนอัน
แม็ก
แม็ก ทำอะไรนี่
แถมมีหอยด่างด้วย
มีหอดหอยอีกเอามีหอดหอย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอ่ามาดูฝั่งนี้ครับ อ้าวอันนี้กระทงอะไรนี่ โอ้สวยงามสวยงาม ผู้หญิงก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งผู้ชายก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อ่ามาดูนี่ครับ เควินไหนแบบไหนนี่ จะลอยได้ไหมนี่ แน่นอนนะเดี๋ยวจะลองดู
ก็เพื่อนผม
ไหนนโมของเธอ รูปแบบอะไรครับนี่ โอ้กระทงมีแปลกๆนะครับปีนี้ เอา นี่ยังไม่ทำอะไรเลย
เบิ้งครับกระทงผมอยู่ห้องครับ
อ่ะ
เพื่อนครับ
โอ้ยทำมันดีๆหน่อย ไหนล็อก เอ้า ทำไมทำสวยขนาดนี้ล็อก ทำมาจากบ้าน โอ้ทำเองหรือใครทำให้นี่
แม่ไหน
ฮะ โอ้ยแม่ทำให้วัวมาทำเอง อ่าทีนี้มาดูนะครับโอ้ย เอามาดูของ คุณครูฝั่งนี้ดูสิ ของคุณครูก็จะทำเป็นกระทงสวยงามนะครับเข้าประกวด นะครับ ปีนี้ปีนี้คือสิได้หวังผลที่หนึ่งอยู่บ่ <laughs>
ปีหน้าค่อย
ทำวันนี้วันเดียวครับ ทำกระทง ปีที่แล้วเนี่ยทำอยู่สามสี่วัน สมสมควรได้แซมอยู่ปีนี้ทำวันเดียวครับ เนื่องจากเปิดเทอมมาเราก็มีภารกิจ เปิดเทอมมาปั๊บมันก็ชนกับ ชนกับลอยกระทงเลยนะครับ คุณครูเราก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำกระทงสวยงามขนาดไหนนะครับมาดูนะครับรูปแบบ เริ่มต้นแค่นี้แหละครับ ปีนี้ เท่าที่เห็น โอ้ยไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะที่นี่ อ่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ออกแบบแบบ อันนี้คือวัสดุจากธรรมชาติจริงๆครับนี่ ดูนะครับ อันนี้นี่ดอก ตัวนี้นี่คือดอกต้นซาดนะครับต้นชาติ
เว้นมาสิ
นะครับต้นชาติก็อยู่แถวโรงเรียนเรานี่แหละ
สั่นเลยจังเอาตัวนี้มาออก
ดอกโกศลต้นใบโกศล ใบหมากผู้หมากเมียโอ้สารพัดไป
ธรรมชาติท้องถิ่น
นี่ ใบเล็บครุฑก็มีนะครับ โอ้บ้านผู้ใดเนาะจากบ้านผู้เดียวบ่นี่ใบเล็บครุฑนี่ อ่ามาให้ดูรอบๆครับ กระทงสวยงามของเรา
เนี่ยก็
ความหวังปีนี้เอาแค่เข้าร่วมนะครับ ดูลักษณะเวลาเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เนี่ยก็ได้นี่ฮักมานี่ ม้าก็เฮาไม่เท่าก็จม
<laughs> เจอ หักว่าเป็นงาวะ นี่ของเพิ่นครับของเพิ่น <laughs> ง้อยเหงาเลย อ่าเรามาดูตอนลอยนะครับ เราจะพานักเรียนไปลอยกระทงต่อนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับ